สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่า FC บอสบิ๊กเดือดสุดๆเลยเนาะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊กสุดเดือด หลังหมอลำสาวพูดคำนี้ FC ลั่น ไม่ละอายใจบ้างเหรอ แป๊ดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะ คือว่าแบบนี้นะครับ ก็คือสืบเนื่องมาจากนะครับที่มื้อนี้นะครับศาลนะครับได้มีการประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นได้ยื่นฟ้องนะครับหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยคลิปนะครับ ซึ่งเป็นคลิปนะครับทางหมอลำสาวนะครับก่อนหน้านี้เพิ่นได้มีการตั้งคำถามแล้วก็ถามมาถึงผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า พี่ไม่มีความดีอะไรให้บ้างเลยเหรอนะครับพี่น้องหลังจากตั้งแต่ตอนแรก ๆ ที่มีประเด็นที่สิฟ้องร้องนะครับ หมอลำสาวเพิ่นได้ออกมาเว้าแบบนี้นะครับว่าเจ้าของนะครับ หมายถึงว่าแทนเจ้าของว่าพี่นะครับ พี่ไม่มีความดีอะไรให้น้องบ้างเลยเหรอประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับมื้อนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆทางเพจบักเปียกนะครับ เพิ่นก็ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า พี่ไม่มีความดีกับบักหลาบ้างเหรอแฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ FC บอสบิ๊กเห็นนะครับ คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ หลายๆ ท่านนี่ถึงกับเดือดเลยนะครับ บอกว่าคือกล้าถามนะครับบ่อยากอายจากน้อยบอกคือกล้ามาถามคำนี้นะครับ คนที่ควรที่สิถามนะครับว่าบ่มีความดีให้จากน้อยตีเนี่ยมันควรเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้ที่สิถามนะครับ เจ้าของคือกล้ามาถามเขาว่า พี่ไม่มีความดีอะไรให้บ้างเลยเหรอนะครับนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านนี้นี่ย่างเดือดเลยนะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ดี ดีเฮอะไรนะครับ จริงๆกับเฮียนะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่า ดีเฮอะไร เงินหามาได้ มึงก็เอานะครับ มึงก็เล่นเอาไปคนเดียวหมดนะครับ ไม่คิดจะแบ่งให้น้องมันไปสักนิดสักหน่อยก็ยังดีอีเวนนะครับ ต้องขออภัยพี่น้องนะครับ ก็คือ ก็คือเพิ่นกับพิมพ์มาจังสี่นะครับ เพิ่นบอกว่าอีจุดๆแล้วกันนะครับ พี่น้องนะครับ เสือกเอาเงินที่หามาได้ด้วยกัน ไปเปย์ผู้อื่นนะครับ เอาไปเปย์ผู้อื่นอีกยิ่งเจ็บใจนะนะครับผมคนหาไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้หานะครับแต่มีบางคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องจังหวะมันอ่านเลยไปเนาะครับแต่ละคำนี่ก็ย่างเดือดนะครับแล้วก็ FC ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้บอกว่า ผู้หญิงแบบนี้ต้องจัดหนักนะครับเวลาว่าเขาทำไมไม่คิดนะครับทำไมไม่คิดถึงความดีเขาบ้างนะครับตอนนั่งด่าเขาตอนว่าเขาคือบ่คิดเห็นความดีเขานะครับบัดพอถือเขาฟ้องมาถามหาว่าพี่ไม่มีความดีอะไรให้น้องบ้างเลยหรือนะครับแล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้นะครับเพิ่นกะคอมเมนต์นะครับบอกว่า สิมาถามหาความดีอีหยังตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับจริงๆนี่มีหลายคอมเมนต์เลยนะครับส่วนมากก็บอกว่ามาถามเห็นอย่างย้ำนี่นะครับบัดย้ำด่าเขาคือบ่รู้จักคิดเห็นความดีเขาแน่บัดพอถือเขาฟ้องแล้วกลับมาถามว่าพี่ไม่มีความดีอะไรให้น้องบ้างเลยเหรอประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ